สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตลาดลานโพนาเกลือนะครับซึ่งเราจะทำเมนู 2 เมนูกันครับที่นำมาฝากท่านผู้ชม 1 เมนูแรกเนี่ยผมจะทำเป็นแกงหมูเทโพครับเมนูที่ 2 จะทำต้มยำขาหมูซึ่งเป็นสัปดาห์ที่เป็นเรื่องของหมูหมูเลยครับทุกๆ สัปดาห์เนี่ยมีท่านผู้ชมถามอยู่ตลอดเลยครับว่าผมไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนตลาดไหนนี่เลยครับตลาดลานโพนาเกลือท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับเข้าไปในตลาดไปซื้อของที่ทำแกงหมูเทโพกันนะครับตามมาเลยครับ มาถึงแผงหมูครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราหาซื้อหมู3ชั้นก่อนแล้วก็น้ำพริกแกงเราได้แล้วแล้วเดี๋ยว ผักบุ้งไปตามมาข้างนอกครับ3ชั้นชิ้นหนึ่งใส่ถุงเรียบร้อย60 บาท ครับได้หมูเรียบร้อยแล้วครับเป็นหมู3ชั้นได้แถวหนึ่งพอดีเนี่ยผมว่าชิ้นหนึ่งยาวๆอย่างนี้น่าจะทำได้พอดี1จานแล้วครับเดี๋ยวไปซื้อผักบุ้งกันครับ นี่ สุดยอด แกงหมูเทโพเราใส่นี้ใส่ มะกรูดใบมะกรูด
เอาใบหรือลูก
ลูกด้วย
ลูกอยู่ข้างโน้นน่ะเลือกเลยค่ะ
อ่ะ2ลูกนะ อ่ะพอนั่นแหละ
เอานะ
มะกรูด2ลูกอันนี้ด้วย
30 บาท
เรียบร้อยท่านผู้ชมครับผมได้ใบมะกรูดลูกมะกรูดหมูผักบุ้งแกงหมูเทโพครับตามมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปตลาดแล้วเราก็ไปซื้อ ผักบุ้งไทย ไปซื้อ หมูสามชั้นแล้วก็พร้อมกับนี่ครับใบมะกรูดแล้วก็ลูกมะกรูด เราจะมาทำแกงหมูเทโพกันครับคำว่าแกงหมูเทโพเนี่ยจริงๆมันมีเป็นแค่แกงเทโพเพราะฉะนั้นโบราณเขาจะใช้เนื้อปลาช่วงท้องของปลาเทโพเนี่ยนะครับ ที่มันๆเนี่ยเอามาทำแกงนี้กันแล้วก็ใส่พริกแกงด้วยความที่มันคาวเขาก็เลยใส่ผิวมะกรูดกับใบมะกรูดเข้าไปในแกงชนิดนี้ครับแต่ปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ หมูสามชั้นครับเพราะต้องการความมันฉะนั้นหมูสามชั้นก็ถูกมาแกงเป็นแกงหมูเทโพเอาละครับนี่คือการกลับมาเป็นหมูซึ่งใส่กับพริกแกงนะครับจะใช้พริกแกงเผ็ดก็ได้นะครับแล้วข้อสำคัญคือต้องมีผักบุ้งและมีหมูสามชั้นส่วนหมูอื่นเนี่ยเขาไม่นิยมแกงกันเพราะว่าเราต้องการความมันซึ่งเก็บเอกลักษณ์ของแกงเทโพไว้โดยที่จะต้องมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือมะกรูดฉะนั้นแกงชนิดนี้จะต้องมีกลิ่นมะกรูดชัดเจนอาจจะใบมะกรูดด้วยนะที่ใส่ลงไปแล้วก็น้ำมะกรูดที่หลังสุดเลยพอบีบเสร็จแล้ว เอาเปลือกมะกรูดเนี่ยล้างน้ำให้สะอาดแล้วใส่ลงไปในแกงด้วยนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะแกงโดยที่เปลือกมะกรูดที่ใส่ไปในแกงอ่ะมันเปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นเอาแค่กลิ่นและตักออกดีกว่าเพราะเดี๋ยวมันจะขมนะครับส่วนผักบุ้งครับเรามาพูดถึงผักบุ้งนิดหนึ่งเพราะว่าผักบุ้งไทยเนี่ยเราจะมีผักบุ้งที่อยู่ในตลาดเนี่ยอันนี้คือผักบุ้งไทยขาวนะครับที่จะมาทำเอกลักษณ์ที่จะทำผักบุ้งนี้ได้ดีที่สุดก็คือเรามาทำแกงเทโพนี่แหละครับอีกอย่างหนึ่งคือทำเย็นตาโฟแต่ว่าผักบุ้งนาก็เป็นผักบุ้งไทยเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นผักบุ้งสีแดงแต่เดี๋ยวผมไปเอามาให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าว่าต้นเล็กเป็นแบบไหนแล้วก็มันต่างกันยังไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับไปเก็บแป๊บหนึ่ง นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พาท่านผู้ชมไปเด็ดผักบุ้งไทยเรียกว่าผักบุ้งนานะครับต่างกันลิบเลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยแหนมสดอันนี้เขาไม่นิยมทานสดนะครับผักบุ้งเขียวอย่างเงี้ยไม่ทานสดแต่ผักบุ้งแบบนี้เนี่ยผักบุ้งนาเนี่ยถ้า อย่างเนี้ยเด็ดโอ้โห ใส่ลาบนะครับ น้ำตกโอ้โหอันนี้สุดยอดที่สุดเลยครับแต่ไม่ใช่แกงหมูเทโพครับแกงหมูเทโพต้องอันนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือผักบุ้งจีนผักบุ้งจีนก็ใช้ผัดไฟแดงอย่างเดียวไม่ได้เหมาะสำหรับที่จะมาแกงเทโพแบบนี้นะครับทีนี้มาดูหมูสามชั้นหมูสามชั้นท่านผู้ชมครับเวลาผมได้มาเนี่ยก็เรียกว่ามีทั้งหนังด้วยนะครับหมูสามชั้นเนี่ยที่ผมอยากจะได้คือมันอยู่แค่ใต้หนังน้อยๆนะครับแล้วก็เป็นเนื้อแล้วก็เป็นมันเล็กๆแล้วก็ เนื้อนะครับไม่ได้อยากจะได้แบบนี้นะครับคือถ้าเทียบกันแล้วมีหนังมีมันแล้วมีเนื้อนิดหน่อยแล้วก็มีมันเยอะอย่างนี้โอเลี่ยนเกินไปครับเราเอาแค่นี้พอแต่ว่าเวลาหั่นเนี่ยอยากจะหั่นให้เป็นเต๋าเต๋ายาวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับยาวๆแบบนี้ นี่ นะครับเป็นเต๋าเท่ากันอย่างนี้ติดหนังนะครับ เห็นไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในแกงของเราผัดเครื่องแกงให้เรียบร้อยแล้วก็ผัดหมูลงไปก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ผักบุ้งทีหลังนะครับเอาละครับผมจะหั่นหมูรอไว้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหั่นหมูเป็นเนี่ยลูกเต๋าลูกเต๋าหน่อยอย่างนี้ผม เอาละครับได้สักถ้วยหนึ่ง แต่ว่าท่านผู้ชมครับนอกจากนี้แล้วนะหัวใจอย่างที่บอกครับต้องเป็น ลูกมะกรูดลูกมะกรูดจะต้องเนี่ยเลือกนิ่มๆหน่อยจะได้มีน้ำเพราะว่าเราจะใช้ลูกมะกรูดเนี่ยคั้นเอาน้ำเพื่อเอากลิ่นของเขาแล้วอย่าใส่ตอนที่แกงกำลังเดือดแล้วก็กำลังปรุงรสนะครับบีบเสร็จแล้วชิมแล้วก็ ใช้ได้เลยเพราะเราต้องการกลิ่นครับนี่แหละครับลูกเขียวๆแบบนี้หอมที่สุดแล้วต้องเป็นลูกแก่อย่างที่บอกครับลูกอ่อนไม่ได้เดี๋ยวขมครับเอาละครับแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผักบุ้งเนี่ยชอบต้องการสีเขียวแล้วก็กรอบแต่แกงหมูเทโพทุกที่เวลาเราได้กินแกงหมูเทโพเราจะเห็นผักบุ้งเนี่ยจะน่วมแล้วก็ค่อนข้างจะเละหน่อยเพราะนั้นก็คือทำไว้นานแล้วก็เคี่ยวไว้นานแต่สำหรับผมแล้วอยากจะได้เขียวๆถึงจะกรอบๆอร่อยดีครับเดี๋ยวมาดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าแกงออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงสักครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมครับทุกอย่างครบอยู่ของผมแล้วนี่กะทิอยู่ในนี้ผมก็จะเปิดไฟ ใช้ไฟกลางก่อน ให้เขาเดือดเฉยๆก่อนนะครับผักบุ้งผมก็จะใช้ ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าจะแกงสักหนึ่งชามดังนั้นใบเนี่ยเอาออกได้ใบที่แก่ๆช้ำๆเนี่ยเอาออกได้เลยครับเรียงยอดแบบนี้แล้วก็ตัดยอดก่อนแล้วก็ตัด ให้เขาพอคำไม่ ยาวมากนะครับแล้วก็ไม่สั้นมาก ผมก็จะใส่อันนี้เอาไว้ เห็นไหมครับผมก็จะล้าง ผักบุ้งของเรา ผักบุ้งถูกล้างเรียบร้อยจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ท่านผู้ชมครับผมอยากล้างหมูด้วยว่าเมื่อกี้ไปซื้อจากตลาดเราไม่มั่นใจอะไรมากมายเท่าไหร่ว่าเขาโดนหยิบมาแล้วเยอะแยะไปหมดเราก็ล้างให้สะอาดซะหน่อย โอเค เรียบร้อยกลับมาที่นี่ กลับมาที่นี่ กะทิเราเดือดแล้วครับผมใช้ไฟแรงได้แล้วตอนนี้เพราะว่าเราพร้อมอยู่กับหน้ากะทิเรียบร้อยเราก็จะใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปครับ1ช้อนลองดูก่อนครับ แล้วก็ละเลงน้ำพริกนี่เลยครับ ก็กวนให้น้ำพริกเข้ากันครับ กับกะทิ นี่คือส่วนที่เรากำลังจะผัด ให้เขาแตกมัน เอาละในระหว่างเดียวกันผมก็จะมีกระทะ ตั้งไฟไว้เพราะผมจะเอาหมูสามชั้นของผมเนี่ยหน้าไฟร้อนกับกระทะให้มีกลิ่นหอมก่อนก่อนจะใส่ลงไปแกงหมูเทโพครับ เวลาผัดกะทิเนี่ยท่านผู้ชมคนมากๆก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่แตกมันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคนบ้างหยุดบ้างคนบ้างหยุดบ้างนะครับเพื่อให้เขาแตกมันหน่อย แล้วก็จะได้หอมครับ เอาละครับหมูเหลืองหอมได้เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับน้ำพริกแกงเราใช้ได้เราก็ใส่หมูลงไป ในพริกแกงผัดของเราจากนั้นเสร็จแล้วผมใส่หางกะทิหน่อยครับ เร่งไฟ เอาละครับให้เดือดซะหน่อยครับ แกงเราเดือดแล้วท่านผู้ชมครับแล้วก็ ผมใส่หางกะทิไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมูสามชั้นเราเริ่มเปื่อยแล้วผมก็จะปรุงรสครับเพราะฉะนั้นหมูต้องเปื่อยก่อนนะครับเราก็จะปรุงรส และผมใส่น้ำตาลหน่อย แล้วผมก็จะมีน้ำมะขามนิดนึงครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีมะกรูดซึ่งจะทำให้เขาเปรี้ยวอีก เมื่อเราปรุงอย่างนี้แล้วเนี่ยเตรียมตัวใส่พริกชี้ฟ้าลงไป แกงเราเดือดเรียบร้อยแล้วมะกรูดครับเดี๋ยวล้างน้ำนิดนึง ผ่าครึ่งเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะแคะเม็ดข้างในนี้ออกก่อน เสร็จแล้วผมก็จะบีบน้ำลงไปใส่อู้ดูถึงมันจะเยอะเสร็จแล้วผมก็จะฉีกใบมะกรูดลงไป พริกชี้ฟ้าครับ แล้วผมก็จะใส่ผักบุ้งลงไป คนให้ผักบุ้งสุกครับ กลิ่นมะกรูดออกเต็มไปเลยครับเต็มทั้งหม้อเนี่ยกลิ่นมะกรูดทั้งนั้นเลยแต่เดี๋ยวเราต้องให้ผักบุ้งเราสุกหน่อย ผมขอชิมนิดหนึ่ง อย่างเงี้ยท่านผู้ชมครับเวลาเราแกงแบบนี้เปิดไฟอ่อนๆเนี่ยแล้วเคี่ยวทิ้งเอาไว้ให้ผักบุ้งเนี่ยเฉาเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตักมาทานแบบนั้นคือแบบโบราณจริงๆครับแต่ของผมชอบแบบผักบุ้งที่ยังกรอบๆอยู่เพราะฉะนั้น ปรุงรสเรียบร้อยอย่างนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะได้ผักบุ้งกรอบผมก็ไม่ต้องเคี่ยวนานครับแกงแบบนี้ถ้าค้างคืนยิ่งอร่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราชิมตอนนี้เลยครับผมปรุงรสเรียบร้อยเดือดอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย ตักใส่ชามแล้วครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับแกงหมูเทโพของผมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่สีสันนะผมชอบอยู่แล้วเพราะผมชอบสีเขียวจากผักบุ้งครับเดี๋ยวไปชิมกันครับ เราจะได้กลิ่นหมูที่เรานาบบนกระทะให้มันเหลืองๆหน่อยเนี่ยครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะที่หอมมากๆพร้อมกับกลิ่นเรียกว่าน้ำมะกรูดอมเปรี้ยวน้ำตาลปี๊บหวานน้ำปลาใส่ตอนที่แกงเดือดๆเนี่ยก็จะหอมมากๆทีเดียวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีใบมะกรูดที่เราฉีกออกไปข้อสำคัญคือลูกมะกรูดที่เราผ่าครึ่งเอาเม็ดออกแล้วเราบีบน้ำสุดท้ายเนี่ยใส่ทั้งเปลือกลงไปด้วยแต่ท่านผู้ชมครับชิ้นมะกรูดไม่ต้องใส่จนเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขมในรองเดียวกันก็จะเหม็นเพราะเราต้องการความหอมของผิวเขาใส่ลงไปพอเดือดใส่ปุ๊บแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยอย่างเงี้ยโหหอมมากๆเลยท่านผู้ชมครับเรียกว่าแกงหมูเทโพเนี่ยต้องมี3รสนะครับให้ครบและหอมหมูหอมผิวมะกรูดน้ำมะกรูดเอาละครับท่านผู้ชมครับยังมีอีกหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่ในครัวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราไปเอาใจคนชอบเส้นกันก่อนครับในช่วงของกิเลนคู่ชวนชิมครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ ในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะ และตอนนี้อ้อมอยู่ที่ซอยบางแวก122ค่ะคุณผู้ชมมาหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆโดยเฉพาะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่กิมบ๊วย เดี๋ยวตามอ้อมไปสั่งด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
สวัสดีครับรับอะไรดีครับร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหถ้างั้นเอาก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเลยค่ะ ขอเป็นเส้นเล็กนะคะ
ได้เลยครับสักครู่นะครับ
ค่ะ เราตามเข้ามาดูกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากการนำเส้นเล็กไปผ่านน้ำค่ะ ก่อนที่จะนำมาลวกกับผักปรุงรสเล็กน้อยใส่หมูแดง ตามด้วยซุปหอมๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเส้นเล็กสุโขทัยแม่กิมบ๊วย น่าทานมากๆค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกน้ำซุปก่อนเลยค่ะ รสชาติของเขากลมกล่อมค่ะเดี๋ยวมาชิมที่เส้นนะคะ วันนี้อ้อมสั่งเป็นเส้นเล็กค่ะ นุ่ม เหนียวเข้ากันมากๆกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ ปกติแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนี่จะต้องมีหมูแดง มีถั่วฝักยาว ถ้าไม่มีนี่ไม่ใช่นะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยห้ามพลาดนะคะ กับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่กิมบ๊วย วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะทางรายการมีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้เจ้าของร้านด้วยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับของรางวัลต่างๆ มากมาย กติกาง่ายๆค่ะเพียงส่งซองเปล่ากิเลนคู่มาพร้อมชื่อที่อยู่มาร่วมชิงโชคกับแคมเปญลุ้นโชค 2 ชั้นปี 2 กับกิเลนคู่แจกทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์สร้อยคอทองคำเตาไมโครเวฟและรางวัลอื่นๆมากมายหมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้ต้องรีบๆเลยนะคะ สัปดาห์หน้าอ้อมจะพาคุณผู้ชมไปชิมอะไรนั้นพลาดไม่ได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่ เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา